วิธีการติดตั้งหลังจากที่เราเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เราก็จะได้ License Key ขั้นตอนแรกให้เลื่อนลงมาด้านล่างตำแหน่งขั้นตอนการติดตั้งนะครับ มาที่หัวข้อที่หนึ่ง ลิงก์ดาวน์โหลดให้เราคัดลอกเฉพาะลิงก์นะครับปึ๊บแล้วก็ไปเปิดแท็บใหม่ อ่าวาง ให้เราเปิดในเบราว์เซอร์นะครับ Chrome ก็ได้หรือว่าเบราว์เซอร์ที่มากับตัวเครื่องนะครับ พอวางลิงก์ปุ๊บอ่ามันก็จะทำการดาวน์โหลดอัตโนมัตินะครับ ให้เรากดเปิด แล้วก็กดตั้งค่านะครับ ครั้งแรกเราไม่เคยติดตั้งแอปอะเราต้องเปิดอนุญาตจากแหล่งที่มานี้ก่อนนะครับ ตกลงนะครับ แล้วก็กดติดตั้ง ก็รอจนกว่ามันจะติดตั้งจนเสร็จนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วเปิดทำหา License Key นะครับ เลื่อนไปหน้าเดิมนะครับ เลื่อนไปเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ได้รับด้านบนนี้นะครับ ข้อความสีแดงๆ เขียนว่า License Key ถัดจาก License Key จะมี หนึ่ง โอ จี ห้า ไอ คัดลอกข้อความนี้เลยนะครับ แต่ละคนจะได้ License Key ที่แตกต่างกันนะครับ พอคัดลอกเสร็จแล้ว ก็กลับเข้ามาในหน้าแอป แล้วก็วาง ครับ แล้วก็กดเปิดใช้งานนะครับ Activate ถ้าขึ้นเปิดใช้งานสำเร็จก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เข้าครั้งแรกมันจะขอการเข้าถึงตำแหน่ง ให้เรากดขนาดใช้งานแอปนะ แล้วก็ขอการเข้าถึงไฟล์นะครับ กดตกลง ให้เราเปิดอนุญาตนะครับ โอเค ให้ทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ ห้ามกดเมนูอื่นก่อนหลังจากที่เราเข้า ใส่รหัสศูนย์สี่ตัวนะครับ ค่า default มันจะเป็นศูนย์สี่ตัว เวลาเรารีเซ็ตหรือว่ามีการติดตั้งโปรแกรมใหม่ รหัสก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดที่เมนูรับงานซ่อม แล้วก็กดกลับเมนูหลักแค่นี้นะครับ เพื่อให้ตัวระบบสร้างฐานข้อมูลนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปกดจัดการร้านค้า พี โอ เอส ก่อน มันจะไม่สามารถสร้างฐานข้อมูลส่วนอื่นๆได้สมบูรณ์นะครับ ถ้าทำตามที่ผมบอกเนี่ยก็ จะสามารถใช้ได้ปกติ ในกรณีที่ เราลืมเผลอไปกด พี โอ เอส ก่อนนะครับ มันก็จะเข้าหน้านี้ไม่ได้จะขึ้นการเชื่อมต่อฐานข้อมูลผิดพลาด วิธีแก้นะครับก็คือให้เราลบตัวแอปทิ้งแล้วก็ลงใหม่นะครับทำทำตามขั้นตอนเดิมเลย